เฮ้ย ไอ้นี่ตัวตึงนี่หว่าไอ้นี่ตัวท็อป44นี่หว่าเฮ้ย มันเอากูเลยมันเอากูเลย กลัวกลัวกลัว เฮ้ย มันยิงเร็วจังวะ นี่ไง นี่ไงเม็ดเดียว เยี่ยละน่อง โดนดิ คนนี้ตัวท็อป44นะผมบอกไว้ก่อนคนดูผมไปกดเจอเข้ามาแล้วเขาเล่นโหดมากอุ้ยโอ้ย เอ็กนายโดน ให้เบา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 หน่อยเบาหน่อยเบาหน่อย เลี้ยงอ่ะเลี้ยงอ่ะเชิญกันอยู่อุ้ยแดงอุ้ย แดงสองเม็ดติด แต่งตัวปัดเลยอ่ะปัดจัดปัดจัดอุ้ย เฮ้ย วิ่งผ่านตายเลย ไอ้ขาวไอ้ขาวระวังล่วงนะขาว โอ้โหยิงไวโดนอีก4หัวเนี่ย สัก10หัวป่ะ ยังไงอู้ช ไม่ตายได้ไงเองยิงไม่แดงหรือเปล่าน้อง ยังไงครับ ไหลตายมาโอ้โห มันให้จูบ4คนสุดท้ายยังไงครับ แดง ยังไงครับไหลขวามา อู้ช ระยะสู้
แต่ของมันโดนกันได้
อู้ช ล่วงโอ้โห ยังไงครับ11หัวที่1เลยเยี่ย ของจริง
เพลงไรอ่ะ
ไม่รู้เปิด
เดี๋ยวไป